หมูนุ่มผัดพริกไทยดำไข่ดาวข้าวน้อยหนึ่งกองโอเคเลยหมูนุ่มผัดพริกไทยดำเปิดเกาแต๊ะก่อนเกาแต๊ะใครเขาบอกว่าเปิดเกาแต๊ะแ,แล้วก็ใส่น้ำมันหมูไปมันหมูรอให้ร้อนแ๊บหนึ่งใส่กระเทียมเสร็จแล้วก็ใส่พริกหยวกหอมแคกไปลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากันแล้วก็ใส่หมูไปใส่น้ำตบลงไปนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่ซอสมาตอลงไปกระบวยครึ่งแล้วก็ริกไข่ดำใส่งไปผัดให้เข้ากันแล้วก็ปิดแก๊ เติมตปนหองไปประมาณนี้ใส่กล่องร้อยเลยแล้วก็อะไรนะไข่ดาวไข่ดาวข้าวน้อยใช่ไหมเจ๊ข้าวน้อยเนี่ยเดี๋ยวต้องเจออันนี้เป็นผู้มีอุกปกรณ์ อุบอ,อ,อะไรวะอุปการลัคษุนไข่ขาดาวข้าวน้อยใช่ไหม,ไมข้าวน้อยพอหรือยังเจ๊ายทอดเจ๊เข้าวน้อยแกจะมาสู้ฉันไม่ได้เอาไปเลยไข่ดาวของแกไข่ดาวข้าวน้อย ไก่ดาวข้าวน้อยฉันสู้กลับนะเจ๊ข้าวน้อยฉันบอกเลยน่ากินด้วยไข่ดาวข้าวน้อยเสิรนะ์บจ้าเสิบ ไข่ดาวข้าวน้อยจ้าสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถที่กดบันทึกไว้ในรายการโปรดได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะเอาไปให้ลูกค้าเอ็นจอยกันจุ๊บๆบาย